When it's straight about time regular Scotch and and joke ice cream wanna be the break one straight to break fun is come right I'm take I reach break about your music Scotch and it's like about thirty one six and it's every all the time what it is me กับข้าวมาเลยครับกับข้าว หอยแครงหอยแมงภู่ปลาทูนึ่งแม่กลองมาแล้วครับ
ในนามของผู้บริหารโรงเรียนพุทธิรังสีพิบูลและ ผู้แทนสถาบันดนตรี พงษ์ เนติกร ขอขอบคุณ ท่านชนะวิทย์สายแสงเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Music for School Project
ก็ไม่รู้สินะว่ามันคือ
ขอบคุณแบรนด์ด้วยนะสปอนเซอร์ที่ให้เกียรติในการจัดกิจกรรมครั้งนี้สนับสนุนอาจารย์อูและโรงเรียน สถาบันดนตรีพงษ์เนติกรนะครับ วันนี้ก็เวลาได้สมควรแล้วนะให้ให้ขัดจังหวะน้องๆเพราะน้องๆกำลังมีความสุขผมพูดมากไปก็เดี๋ยวน้องๆจะว่าเอานะครับก็ขอ ผมขอเปิดกิจกรรมนี้นะครับ Music for School Project เล่นกันมันยกโรงเรียนณบัดนี้ครับขอขอบคุณครับ
อะไรเห็นใครๆชอบพูดคำคำนี้พอสาวๆมาเจอกันทุกทีชอบพูดกัน เราเองก็เกิดความสงสัย search Google ไปหาความหมายคำนี้พอถึงความ
อยากกินผักขม อยากกินส้มตำ ในเรือดำน้ำ อยากจะมา
ชีวิตของเราต้องใช้มัน Yeah ชีวิตแค่ครั้งเดียวต้องใช้มัน
แต่ไหน คนที่สัญญาอยู่ไหน ถ้อยคำที่เคยบอกไว้ ว่าจะ
โอมจะเสกคาถามหารวย เฮ้ยโอมเจ้าคือนักรบจากแดนสกา มาปัตติเยมาปฏิเทเทนามาปัตติยามาปฏิหาปฏิโทมาปัตติเยมาปฏิเทเทนานักรบจากแดนสกาพาความให้หายกับกู โอ้